คุณอยู่กับฉลาดเลือกนะครับ เราอยู่ในซีรีส์ของการเลือกซื้อรถมือสอง อยู่กับพี่โอมดีคา สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หลามครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราดำเนินรายการมาจนถึงการเลือกซื้อรถมือสอง ซึ่งเราดูในเรื่องต่างๆนะครับ
ครับ ครับผม
ตอนนี้ดูมาถึงช่วงล่างแล้วครับพี่
ช่วงล่าง
ช่วงล่างนี่ดูยังไงถึงจะได้ช่วงล่างที่
ช่วงล่าง
fit and firm ครับ
ไม่ยากครับพี่ถ้าพี่อยากได้ช่วงล่างที่ฟิตไม่ยากครับแล้วก็เปิดดูช่วงล่างก่อนอันดับแรกเลยนะฮะ
ไหนดูดิ
เฮ้ย
ว้าย ไม่ใช่ดิ
ประธานโทษนะฮะอันนี้ช่องนี้ไปออนในแดนไหนครับเนี่ย <laughs> จะมาขอดูช่วงล่างกันซะแล้วต้องคุยแบบนี้ครับพี่
ไม่ได้ ครับ
รถหนึ่งคันนะครับมันจะประกอบด้วยหลายส่วนด้วยกันที่เรียกว่าช่วงล่างมันจะเป็นบูชปีกนก
ครับ
rack พวงมาลัยโช้คสปริงโอ้โหมันมันเปรียบได้หลายอย่างมากๆนะครับอันดับแรกก่อนเลยช่วงล่างผมรวมไปถึงยางเลยไหมครับ
อ่า รวมยางล้อด้วยเลย
เนาะเพราะว่ายางเนี่ยมีส่วนสำคัญมากกับช่วงล่าง
ใช่
บางท่านบอกอุ้ยไม่มีไม่มีส่วนหรอกมันจะไปเกี่ยวอะไรกับโช้คผมบอกได้เลยว่ามีส่วนนะครับปรับแค่หน้ายางกว้างของหน้ายางหกครึ่งเป็นเจ็ดครึ่งอารมณ์
ครับ
feeling ก็เปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนแล้วลักษณะการขับขี่ก็เปลี่ยนแล้ว
ใช่ เปลี่ยนทั้งหมดครับล้อสิบห้าไปเป็นล้อสิบเจ็ดก็เปลี่ยนสิบเจ็ดไปสิบแปดก็เปลี่ยนสิบแปดไปยี่สิบก็เปลี่ยน
เปลี่ยนอีก เปลี่ยน เปลี่ยน
ทุกอย่างเปลี่ยนหมดและนี่คือหน้ายางถ้าหากว่าคุณเลือกใช้ยางที่ไม่ดีมันก็จะทำให้รถคันนั้นเฉซ้ายบ้างขวาบ้างหรือไม่เอาถนนเลยก็ได้
ครับ นะ
แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณใช้ยางที่ดีแบบยี่ห้อนี้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวให้ขับไปพี่ไปขายโฆษณาเอา
อ๋อเราอย่างอย่างเรายังไม่มีสปอนเซอร์
อ่ะงั้นสปอนเซอร์เขาได้
อ่ะสปอนเซอร์เรียกเชิญเข้านะครับยางยี่ห้อไหนก็ตามนะครับเข้าได้ครับรับทุกยี่ห้อครับ
เรียนเชิญ เราทุกยี่ห้อนะพี่ครับผม
เอาทุกยี่ห้อครับยางเนี่ยดูตาเปล่ารู้ไหม
อ่า รู้สิดูรู้เลย
ดูยังไงอ่ะ
ดูยังไงใช่ไหมครับอย่างแรกครับดูปียางก่อน
ดูปียาง
มันจะมีวงรีวงรีเล็กๆจะมีเลขอยู่สี่ตัวด้วยกันสองตัวแรกบอกสัปดาห์ผลิต
สัปดาห์ที่เขาผลิต
สองตัวที่เหลือเป็นบอกปีผลิต
เป็นเลขสองตัวท้ายของหลักปีนั้น
หลักปีนั้นอาทิเช่นสองสองกับปีที่แล้ว
ครับ อ่า
สองสามก็ปีนี้
ปีนี้อ่า
ถ้าปีก่อนนู้นก็สองหนึ่ง
อ่า
ปีก่อนนู้นก็หนึ่งเก้า
เราจะไล่ไปจนถึงปีสองศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยไหมล่ะ
ก็คิดว่าเป็นศูนย์สองอยู่เหมือนกัน ไม่ได้สิเออแล้วเราก็มาดูสัปดาห์ครับพี่แล้วเราก็มาดูสัปดาห์ถ้าสัปดาห์ที่สี่ห้า
ครับ
หนึ่งปีมีห้าสิบสองสัปดาห์แล้วก็เฉลี่ยว่าอ๋อนี่ก็เป็น
อ่า อันไหนต้นปีอันไหนกลางปีอันไหนปลายปีอ่า
ถูกต้อง ถูกต้องถ้าตัวเลขมันขึ้นที่สี่ห้าสองสองมันจะเป็นสัปดาห์ที่สี่สิบห้าของปีสองพันสองนั่นเอง
ครับ ดูเลขแบบนี้เสร็จปุ๊บคุณจะรู้อายุยางว่ายางนี้ถูกใช้งานมาเท่าไหร่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับยางนะครับจะมีคุณภาพที่ใช้ดีที่สุดเต็ม performance ของมันได้แค่เพียงสองปีหรือไม่เกินสามปี
ครับ เอาแม็กซิมัมสามปี
maximum สามปีผมให้แค่นี้
เจ้าของเดิมอาจจะใส่มาอายุดูอายุว่าถ้าสามปีแสดงว่าคุณซื้อไปปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
อีกไม่กี่เดือนหรือไม่กี่วันคุณต้องเปลี่ยนยางละ
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องใช่ครับ
อ่า
แล้วสำคัญต่อมาครับไปดูดอกยางต่อบางทีโอเคแหละฉันเนี่ยซื้อยางมาปีเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
อ่า
แต่รถคันนั้นวิ่งมาแสนกิโลแล้ว
โอ้โหปีเดียวแสนโลเลย
ปีเดียวแสนโลสมมติว่าวิ่งเยอะพี่
โอ้ เป็นเซลล์เป็นเซลล์
เป็นเซลล์เป็นเซลล์ ดอกยางก็จะหายไปครับต้องดูสะพานยางด้วย
โอ้ยสะพานยาง
ใช่ต้องดูสะพานยางด้วย
มันคืออะไรพี่ตรงไหนคือสะพานยางพอพูดถึงเรื่องสะพานยางเลยต้องมายกตัวอย่างที่ดูยางจริง
ต้องเดินมาดูยาง ถูกต้องครับพี่สะพานยางคืออะไรสะพานยางคืออันนี้ครับพี่
ครับ อ๋อไอ้ตรงร่องเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมพี่มัน
ร่องของดอกยาง
อ่ะมันจะมีสะพานยาง
มันจะมีจุดเชื่อมอยู่
จุดเชื่อมซ้ายไปขวาเห็นไหม
ครับ
อ่ะฮะสะพานยางตัวนี้หมายถึงว่าไอ้ยางอันเนี้ยมันใช้ได้แค่สุดสะพานยางนี้เท่านั้น
ฮะ
ถ้าต่ำกว่าสะพานยางเนี้ย
อ๋อ แสดงว่ายางหมดดอกแล้ว
ยางหมดดอกแล้ว
อ่าไม่ควรใช้ต่อแล้ว
ใช่ครับพี่ เห็นไหมมันจะมีความหนาของมัน
แล้วแล้วแล้วพี่เรียกไอ้ไอ้ขนขนที่ขึ้นมาตรงนี้พี่เรียกว่าอะไรฮะ
หมอยฮะ ผมเรียกว่าหมอยฮะ
เออเรียกเหมือนกันเลย
ใช่ครับผม ใช่ ช่องพี่นี่ออนในแดนไหนครับเนี่ย
ไม่ออนได้ทุกคนครับลูกเด็กเล็กแดงดูได้หมดนะฮะเราเราพูดความจริงเราไม่ได้ทะลึ่งตึงตัง
อ๋อ อ๋อรู้เดี๋ยวรู้หมด เราพูดความจริง ใช่เอาจริงๆเราสองคนใครบอกว่าเป็นทะลึ่งเขาเรียกว่าหมอยของยาง
อ่า จริงจริง
จริงๆผมไม่ได้พูดเล่น
ยิ่งมี
ถูกต้อง
ฮามอยเยอะเนี่ยนะฮะมันยิ่งยางสภาพดีใช้น้อยใช้น้อยอ่า
ครับ ใช่ถูกต้องครับ ใช่ไอ้ที่เมื่อกี้เราพูดค้างไว้ครับว่าเราจะดูว่าเอ้ยมันเป็นปีอะไรยางปีอะไรดูอย่างเงี้ยนี่ฮะ
ครับ เออ
นี่มันจะมีวงรีเห็นไหม
นี่นี่นี่อ่านี่อันนี้หนึ่งเจ็ดสองสาม
นี่ ศูนย์เจ็ด
อ่าศูนย์เจ็ดสองสามก็คือสัปดาห์ที่เจ็ดก็
เจ็ด
เดือนกุมภากลางกลางเดือนเอง
เดือนกุมภาถูกต้องถูกต้อง
กลางเดือนกุมภาหลังวันวาเลนไทน์มานิดหนึ่งนี่รู้ขนาดนั้น
ใช่ ใช่ครับผม ถ้าสิบสี่กุมภาในวันวาเลนไทน์สิบ่สามเนี่ยวันครอบครัวอ่าใช่
แน รู้ละเอียดขนาดนี้
ครับผมนั่นแหละครับก็อย่างที่ผมบอกว่ารถทุกคันนะครับดูที่ยางก็อย่างที่ผมบอกนี่คือ
ใช่เพราะเพราะฉะนั้นถ้ายางมันใกล้หมดอายุ
ครับ
คุณซื้อรถไปคุณต้องเตรียมงบสำหรับเปลี่ยนยางเลย
อ่า ถูกต้องแต่ถ้าบางคันเขาซื้อไปไม่ค่อยได้ขับ
ครับ
ยางจะมีสภาพการแตกลายงา
อ่า
มันจะเหมือนรองเท้าของเราครับพี่หลามถ้ารองเท้าของเราต่อให้รองเท้าแพงแค่ไหนก็เถอะ
ครับ ครับ
แต่เราไม่ได้ใช้มันจะกรอบและมันจะไม่เอาพื้นเลย
อ่า มันจะแตกลายงา
เราก็จะลื่นด้วยอันนี้ก็สำคัญถูกต้องครับงั้นผ่มถามแบบนี้ครับวันนี้เราซื้อรถคันละสองล้าน
มันก็จะไม่ปลอดภัยใช ครับ ครับผม
เราซื้อรถคันละล้านเราซื้อซุปเปอร์คาร์คันละสิบล้านแต่ไม่ใส่ใจเรื่องยางเลย
ครับผม ครับผม โอ้โห
ก็เหมือนเราซื้อรองเท้าแหละครับพี่
ครับผม
รองเท้าคู่เป็นหมื่นเป็นแสนเราก็ซื้อได้อ่ะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พื้นรองเท้ามันสะดุดชีวิตเราก็ไปด้วยกับมันอันนั้นการลงทุนกับยางก็ควรเหมือนกัน
อ่า ใช่ ต้องอย่าอย่าอย่าเขียมอ่าภาษาจีนเขาเรียกอย่าเขียม
อย่าใช่ใช่ครับ สำคัญนะฮะ
ซื้อยางแบบยี่ห้อดีๆหน่อยประสิทธิภาพดีๆหน่อย
ถูก ถูก
แล้วก็ยางเก่าสักสองสามปีตัดใจเปลี่ยนซะ
ใช่
อ่า
ถ้าวันนี้เราซื้อรถคันละยี่สิบล้านสมมตินะซื้อรถคันยี่สิบล้านเรา
ครับผม เราควรจะซื้อยางสักเส้นละล้านใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น <laughs> แต่คำถามต่อมาครับพี่เราจะใช้ยางเปอร์เซ็นต์มือสองเส้นละสามพันไหมล่ะ
ไม่ไหวนะมันจะเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆอ่ะ
ใช่ไหมฮะ ถูกต้องถ้าในมุมกลับกันวันนี้เราโอ้โหเราแต่งรถไปเป็นล้านเลยแต่ยางเราไม่สนใจเราไปใช้ยางเปอร์เซ็นต์เส้นละห้าร้อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คุ้มครองกับชีวิตคุณด้วย
เออ อ่า นั่นน่ะสิ ไม่ดี โอเคเดี๋ยวไปต่อช่วงล่างตรงนู้น
อันนี้ก็สำคัญ ดีฮะไปฮะ
ครับ คงไม่ค่อยคนที่จะเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยไปมุดใต้ท้องรถดูซึ่งมันจะเกินไปหน่อย
อ่า ครับ ใช่
ถูกไหมฮะวิธีการดูว่าช่วงล่างรถคันนั้นดีหรือไม่ดี
อ่า
ต้องดูยังไงและต้องทำยังไงบ้าง
อย่างนี้ครับหลักๆอะครับเรามองด้วยสายตาบางทีเราไม่รู้หรอกครับพี่
ครับ
เราต้องลองขับต้องขอเขาลองขับวิธีการอย่างแรกครับขึ้นไปสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ
ครับให้ลองโยกพวงมาลัยซ้ายขวาดู
อ่า
ถ้ามันไม่มีเสียงอะไรเลยโยกแล้วล้อล้อมันไปตามก็โอเคแต่ถ้า
โยกพวงมาลัยเนี่ยคุณจะได้รู้หลายอย่างเลยนะหนึ่งคือคุณจะได้รู้ช่วงล่างที่อยู่ในจุดหมุนของล้อ
อ่า ครับ
แล้วคุณจะได้รู้เรื่องของระบบพวงมาลัยด้วย
ถูกต้อง
ถ้าเกรงใจเจ้าของ รถหรือเจ้าของโชว์รูม
ครับ
บอกเขานิดนึงว่าพี่ผมขอหมุนพวงมาลัยสุดนิดนึงหมุนสุดปุ๊บเนี่ยลองดูอาการของพวงมาลัยว่ามีอาการสั่นหรือมีอาการกระตุกไหมถ้ากระตุกเนี่ยสาย
ถูกต้อง
power อาจจะไม่ดีละ
ถูกต้อง
อ่าใช่ไหม
แรงดัน power อาจจะไม่มา
ใช่แล้วถ้าหมุนไปในระหว่างหมุนเนี่ยไม่มีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักไม่มีรอยต่อหลวมหลวมแสดงว่าช่วงล่างเกี่ยวกับจุดเลี้ยว
อ่าว่ากันไป ครับ ครับ ครับ
โอเค
ถูกต้อง
อ่า
เกียร์จุดเลี้ยวนี่ดีนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า
ครับ
rack อยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์แล้วกัน
แหลกอยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์ครับผม
rack พวงมาลัยนะครับในส่วนต่อมามันต้องทำแค่การขับขี่เท่านั้นเพราะที่เหลือเราจะไม่รู้เลย
ครับ ฮะ เอยพี่เมื่อกี้พี่พูดเรื่อง rack พวงมาลัย
ครับ
แล้วถ้าไม่มี rack จะทำไงครับพี่
ไม่มี rack ก็จะเป็นการราบลื่นไม่มีอะไรกระตุกเลย
อ๋อไม่ดิไม่มี
ครับ
rack นี่มันคือลำบากมากเลยนะมันไม่มีจะ rack อ่ะพี่
เรามาถึงในส่วนของช่วงล่างกันนะครับถ้าหากว่าวันนี้เราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องรู้ว่าช่วงล่างมันเป็นยังไงนะครับวิธีการต่อมา ก็คือว่าวิธีการไม่มีจะแหลกนั่นเองนะครับ ไม่ใช่สิ
ผ่านมันไปปล่อยผ่านไป
เออ เออนะครับเราต้องลองขับพอลองขับเสร็จปุ๊บนะครับให้หาสถานที่
ครับ ครับ
หรือลองขึ้นเนิน
อ่า
ถ้าหากว่าขึ้นเนินแล้วช่วงล่างไม่มีดังกุ๊กกักกุ๊กกักนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วกัน
อ่า ช่วงล่างที่ดีคือต้องไม่มีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเวลาเลี้ยวตกหลุมต้องไม่มีอะไรก็แกกก็แกกหลวมหลวมแกว่งแกว่งใส่ใส่
พอมีเสียงดัง ใช่ ถูก ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับถ้าหากว่าวันนี้เราขับรถไปแล้วตกหลุมล้อหน้าขวาล้อหลังขวาแล้วรถรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีการดิ้นหรือบิดตัว
ครับ อ่าไม่ดึง
ไม่ดึงไม่ดึง
อ่า
ช่วงล่างอยู่ในเกณฑ์ดีครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ช่วงล่างอันนั้นมีปัญหามันจะดึงข้างใดข้างหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคในส่วนต่อมาครับเราหาคอสะพานจ้ำเบาๆอย่าจ้ำแรงนะไม่ใช่บินโอ้โหบอกก็ไอโอมอะกับพี่หลามเนี่ยบอกเนี่ย
<laughs> ยัดมาเลยร้อยแปดสิบ
ต้องลองจ้ำสะพานดูผมก็คิดเล่นนะครับลองเป็นเอาผาดดูฮะแล้วจ้ำสักร้อยแปดสิบผมไม่อยากคิดตอนลงเลยอะ
ดูไม่จืด
ผมไม่อยากคิดตอนลงเลย ลองจ้ำสะพานเบาๆนะครับอ่ะเหยียบความเร็วเนี่ยครับเอาสักประมาณสักสี่สิบ
อ่า ครับ
อ่ะสี่สิบ สามสิบ สี่สิบเรารู้แล้วพอจ้ำขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับให้จับอาการที่ตูดของเราให้มันเด้งแค่หนึ่ง สองและยึดไปต่อได้เลย
หยุด อ่าอันนี้คือจะให้ดูอะไรโชค
แค่นี้ ให้ดูโช้คครับ
อ๋อโชคอัพโชคอัพอ่าครับผม
ถูกต้อง โช้คอัพครับใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่โช้คมันรั่วมันเสียมันซึม
ครับ
อาการรถแบบนี้ครับมันจะเด้งขึ้นมาบึ๊บและเด้งดึงดึงดึง
หนึ่ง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 โอ
ดึงไปเลย ถูกต้องเหมือนเรานั่งอยู่บนห่วงยาง
้ เออ
ไอตัว suspension ที่เรียกว่าโช้คไม่มีแล้วมันก็จะไปนั่งรถก็จะไปอยู่บนบนสปริงแทนก็จะเด้ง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 อย่างนั้น
อ่า มันก็จะมีแต่สปริงที่พาเราเด้งไป
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าโช้ครั่วเนี่ยมันจะไม่มีน้ำมันหรือว่าวาเวลที่จะดึงเอาไว้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
ก็ถ้าเจอแบบนี้แสดงว่ารถคันนั้นโช้คเสียแล้ว
ครับ โช้คเสีย
คุณก็ต้องตั้งงบประมาณเข้าไปอีกว่า
อือหือ
ถ้าคุณซื้อตามสภาพ
ครับ
คุณก็ต้องไปบวกค่าโช้คคุณก็ต้องกลับมาศึกษาอีกว่าโช้คเนี่ยราคาเท่าไหร่
อ่า อ่าฮะ ครับ ใช่
อ่าใช่ไหมฮะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ ใช่ไอโช้คอัพอะ
นะแต่แนะนำเนี่ยให้พยายามเลือกรถที่ช่วงล่างสมบูรณ์มาแล้ว
อืม
โช้คทำงานได้ดี
ครับ
เพราะอะไรทั้งหมดนี้เป็นรถมือสอง
ใช่
คุณขับใช้งานไปอีกสักระยะหนึ่งคือเรากับเจ้าของเดิมเนี่ยขับไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
พอเปลี่ยนวิธีการขับปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่มันไม่เคยเสียสมมติคุณลองขับดูเลยนะไม่มีอะไรหลวมไม่มีอะไรดึงไม่มีอะไรก๊อกแก๊กโดดสะพานเด้งทีเดียวหยุด
อ่า อ่าฮะ อ่า
แต่พอพฤติกรรมการขับของคุณเปลี่ยนช่วงล่างมันไม่เคยรับงานคุณมาก่อน
ถูกต้อง
มันอาจจะเสียได้ในเวลาถัดมา
เอาจริงๆนะครับสำคัญ
อ่าคุณคุณต้องเข้าใจว่าคุณซื้อรถมือสองมาเนี่ยคุณขับปุ๊บพฤติกรรมเปลี่ยน
ครับ ครับ
สิ่งที่มันเคยทำงานอยู่มันอาจจะทำงานไม่ได้แล้วมันก็ทยอยเสีย
ผมซุปให้ฟังเล่นๆได้ไหมครับ
ได้
ถ้าหากว่าเปรียบรถเป็นผู้หญิงเหมือนเทปที่แล้วที่เราคุยกันใช่
อีกแล้วเหรอโอ้โห
ถ้าหากว่าไอเนี่ยเป็นผู้หญิงมือสองมาเคยผ่านไอคนนั้นมาแล้วไอคนนั้นไม่ต้องให้ทำเลยนอนเฉยๆเลย ช่วงล่างเขาก็จะไม่ค่อยได้ใช้งานไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่พออีกคนนึงไอ้นั่นต้องมีลีลาซะหน่อยแล้วผู้หญิงผาดโผนผู้หญิงขึ้นไป
ผาดโผนผาดโผน
on top ข้อเข่าก็อาจจะเสื่อมก็ได้ดังนั้นลีลาการขับของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นรถทุกคนนะครับรถทุกคันหรือรถของทุกคนลองปรับรถของทุกคันให้มันเข้ากับตัวคุณด้วย
อ่า ไม่เหมือนกัน อ่า
โอเคแล้วครับเรามีมาตรฐานที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณแบบอุ้ยไอ้นี่มันเด้งไปก็ช่วงล่างก็สมบูรณ์นี่คุณต้องเปลี่ยนโช้คให้หาสไตล์คุณให้เจอ
อืม อ่าโช้คโช้คแบบยี่ห้อ
ถูกไหมฮะ
third party ก็ได้
อ่ะ
คือจริงๆเอาทุกวันนี้นะอย่างแม้กระทั่งพี่โอมขายรถเนี่ยรถเป็น
ครับ
standard ก็จริง
อืม
แต่พอถึงเวลาคุณจะเปลี่ยนอะไรใช้เนี่ยคุณไปซื้อ third party ก็ได้เพราะว่ามันจะมีของดีของที่ตรงกับสไตล์ของเราด้วยไม่จำเป็นต้องเป็น
ครับ ครับผม
standard โช้คดีๆก็มี
ใช่ ใช่
แพงๆก็มี
ถูกต้องครับ
อ่า
โช้คเนี่ยมีตั้งแต่หลักพันยันหลักล้านเลยนะพี่
ใช่โอ้โหแพงกว่ารถเราก็มี
<laughs> มันช่องว่างมันเยอะมาก โอ้ยเยอะ
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากใช่ครับและนี่ก็คือวิธีการดูเบื้องต้นเท่านั้น
นะฮะ สำหรับช่วงล่าง
สำหรับช่วงล่าง
นะครับคุณดูแค่นี้แล้วคุณก็จะพอมีความรู้แล้วว่ารถที่คุณไปเลือกมาเนี่ย
อ่า
คันนั้นน่ะช่วงล่างเนี่ยดีพอไหมแล้วต้องวางแผนที่จะทำอะไรต่อในวันข้างหน้าหรือเปล่า
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะสุดยอดมากครับพี่โอมขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังมีเรื่องต่อไปอีกเรื่องของราคงราคาอีกแล้วติดตามซีรีส์ของการเลือกซื้อรถมือสองต่อไปนะครับกับฉลาดเลือกครับ